ทำอะไร เปลมาทำไม โถ โตอยากแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอลูกอะ มันหนักเธอไปเอามาได้ยังไงล่ะลูกโอ้ไม่เอา ไม่ได้ โอ้ยลูกข่อยพี่น้อง มา มา ไม่เอามามันหนักเธอจะไปฆ่ามันทำไม อยากตัวหอมเหรอ ตายละลูกฉัน จะโดนไหมน่ะน่ะ สงสัยจะโดนแล้วไปเอามาทำไมล่ะลูก ฮะ เอาละเอาละ เอาละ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 โอเค เอาแล้ว โดนแน่ๆเลย โดนแน่ๆเลย เอาทำไมล่ะลูก เอากลับไปลูกเอากลับไปคาบมาได้ยังไงตั้งหนัก มันหนักอะลูกพอแล้วไปแล้วได้กินของขนมไปแล้ว